เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย Oh my god โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผมทอมมี่จังนั่นเองนะครับทุกคน และในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับจะมารีวิวตัว Upgraded Titan DrillDragon นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเป็นตัว ultimate ใหม่ของเรานั่นเองนะ แต่ถามว่าตัวนี้เป็นของเราเหรอ ไม่ใช่เป็นของผมนะครับทุกคน เป็นของคุณชิโนนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือ TikToker นะครับทุกคน คนนี้เลย เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามเขาได้นะ เขานะครับจะทำคอนเทนต์ใน TikTok แล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะ เขาค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ เขาติด top board หลายรอบเลยนะครับทุกคน โอเคเนาะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกับการรีวิวตัว Upgraded Titan DrillDragon หรือว่า ultimate ใหม่นะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมทำการกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ และด่านที่เราเลือกนะครับทุกคนก็จะเป็นด่านปาล์มพาราไดซ์นะ โหมด Nightmare เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มก่อนแล้วกัน ให้น้องเขาแบก <laughs> ให้น้องเขาแบก เขาบอกว่าเดี๋ยวผมบอกเลยว่า แบก เฝ้าหน่อย เฝ้าหน่อย <laughs> บอกไปก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอมาทำการฟาร์มเงินเลยนะครับทุกคน เอาตัวนี้ด้วย วางให้หมดเลยนะครับทุกคน ตัวฟาร์มเงิน นี่ โอ้ ที่จริงเราน่าจะวางตัวนี้ว่ะ ใช่ไหม เพราะว่าเริ่มต้นมาได้ตั้ง250เลยแน่ โอ้ย พลาดแล้ว เราพลาดแล้ว ไม่เป็นไรทุกคน วางไปก่อน วางไปก่อน โอเค รอตัง400 โอเคครับ มาทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมขอทำการวางตัวฟาร์มเงินให้ครบก่อนนั่นเองนะครับทุกคน พอผมวางตัวฟาร์มเงินครบเซต <laughs> ครบเสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมก็จะวาง Upgraded Titan DrillDragon เลยนั่นเองนะครับทุกคน ใช่ มา ขอวางปุ๊บ ตัวนี้เลย ผมไม่รู้ว่าตัวฟาร์มเงินจะวางได้กี่ตัวทุกคน ตัวนี้จะได้วางไหมก่อน ใช่ไหม จะได้วางหรือเปล่า แค่นั้นเอง เรามารอดูกันนะครับ อ๋อ ทุกคน ซึ่งตัวนี้มันตีได้ด้วย โอ้ โอเค คือผมนะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยนั่นเองนะครับทุกคน นั่นแหละประเด็นทุกคน ผมเลยแบบ ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับทุกคน ผมเมื่อวานผมก็ไม่อยู่ เศร้าแป๊บหนึ่ง โอเคครับ นี่ทุกคน และตอนนี้นะครับ ผมขอหยุด auto skip ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าไม่ไหวแน่นอนถ้าผมกด auto skip นะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะทำการอัพตัวฟาร์มเงินก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ค่อยๆอัพเลยครับ มา เราสามารถวางได้อีกปะ อ๋อ วางไม่ได้แล้ว มันจำกัดแค่5ตัวจริงๆด้วยทุกคน งั้นเราขายตัวนี้แล้วกันเนาะ มาวางตัวนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ได้ โอเคทุกคน ไม่เป็นไร เรามารอก่อนทุกคน อัพตัวนี้แล้วกัน ชึบ เรียบร้อยครับ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย เวลาอัพตันใช่ไหมครับ มัน 1,300 เอง แต่ว่าตัวแซนต้านะครับ มัน 2,000 งั้นเราวางแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกคน แล้วค่อยขาย แล้วก็มาวางแซนต้าเนาะ ให้ครบ3ตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคปึ๊บมาอัพเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถวาง ดิวดราก้อนได้แล้ว แต่ว่ามันไม่มีที่วางอ่ะทุกคน <laughs> ซึ่งผมวางตัวนี้ไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ งั้นต้องขาย ตึ๊บ วางไม่ได้ เฮ้ย ทุกคนไม่มีที่วางเว้ย ไม่มีที่วาง <laughs> ตัวมันใหญ่เกินไม่มีที่วาง โอเค ต้องวางตรงนี้นะครับ โอ้ my god เรียบร้อยทุกคน วางเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับ ทุกคนขอบอกก่อนว่ามันมี skill ตีเป็น AOE นั่นเองนะครับ ตี AOE แบบ slow นะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ซึ่งตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับทุกคน นี่ ตอนเราวางปุ๊บนะครับ strength นะครับ0 damage 5,000 ระยะ 60 cooldown 0.25 นั่นเองนะครับทุกคน ค่อนข้างใช้ได้เลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอทำการอัพเซนต้าก่อน โอเค แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมขอขายตัว 2 ตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็มาวางตัวนี้ชุบ แล้วก็อาจจะมาวางตัวนี้เพิ่มนะครับ นี่ เพราะว่าการให้เงินมันอะเป็นแบบ 30 วิให้ทีนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดกว่าตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เรามาอัพตัวซานต้าให้ตันก่อนแล้วกันนะ โอเคทุกคน ผมว่าผมต้องอัพตัว Upgraded Titan DrillDragon นะครับทุกคนมาอัพสักขั้นหนึ่งนะครับ พออัพปึ๊บนะครับทุกคน damage นะครับเพิ่มมาเป็น 16,250 ระยะ 60 นะครับทุกคน cooldown ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ผมงงตรงที่ไอ้วงแดงๆของโอ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย วงขาวๆคือตัวอะไรอะ เดี๋ยวนะ <laughs> วงขาวๆคือตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน วงขาวๆช่างมัน ผมไม่เข้าใจไอ้วงสีแดงอะครับทุกคนหรือว่าต้องกดอันนี้หรือเปล่ามันถึงจะทำงานได้ใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับ โอเค และตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัพตัว Santa TV Man ตันแล้วนั่นเองนะครับทุกคนและหลังจากนี้ เรามาอัพตัวนี้ดีกว่า นี่ พออัพปุ๊บนะครับมันให้ทีละ 2,000 เลยนะต่อ 30 วินะครับทุกคนดูสิค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้ เรียบร้อยได้มาแล้วได้มาแล้วโอ้โหแต่ว่าค่าอัพของมันโคตรแพงเลยนะครับทุกคนตัวนี้เนาะไม่เป็นไร เรามารออัพตัวดิวมันไม่ใช่ชื่อดิวแมนสิ Upgraded Titan DrillDragon จำชื่อตัวไม่ได้สักทีทุกคนไม่เป็นไร มาทุกคนเรามาอัพตัวนี้ต่อขั้นต่อไปเลยนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 12,000 เลยนั่นเอง มา พอเราอัพปุ๊บนะครับทุกคนเป็นเลเวล3แล้วนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 25,000 ระยะนะครับ เพิ่มมาอีกเนาะก็เป็นระยะ 70 cooldown ก็ยังเหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคน อ๋อ ผมรู้แล้ว ก็คือระยะสีแดงนะครับ เป็นการตีแบบธรรมดาเนาะ แต่ว่าถ้ามาอยู่ในวงตรงนี้นะครับ เป็นการโจมตีแบบ AOE นั่นเอง แต่ว่าผมมาวางแบบนี้ไม่ได้อะดิทุกคน ตัวมันค่อนข้างใหญ่เกินไปนะตัวเนี้ย ตัวมันใหญ่เกิน โอเคครับ นี่ เดี๋ยวเรานะครับ มารออัพเลย โอเคครับ อัพขั้นต่อไปใช้ 18,000 เนาะ ก็ทำการอัปเกรดเลยนั่นเองนะครับทุกคน พออัปเกรดปุ๊บนะครับ damage อยู่ที่ 31,500 แต่ว่าระยะลดมา 50 นะครับ ระยะเหลือที่ 60 cooldown เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้ ตอนนี้นะครับทุกคนเห็นวงปะ มันวงแบบ LE แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ปะ น่าจะใช่นะครับ โอ้ มันลากมาตีด้วยเหมือนเดิมนะครับทุกคน ความสามารถมันยังไม่เปลี่ยนนั่นเองนะสำหรับ Upgraded Titan DrillDragon นะครับ ความสามารถมันก็เหมือนแบบ Upgrade Titan Drillman นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะ นี่ดึงมาคาบแล้วก็ตีตุ๊บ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  <laughs> เห็นปะทุกคน เห็นปะค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับทุกคน อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 20,000 ตอนนี้ผมก็อัพได้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำการอัพเลยนั่นเองนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเป็นเลเวล 5 แล้วนั่นเองนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 41,750 นะครับ ระยะ 70 cooldown 0.25 นั่นเอง โอ้โห ตัวมันค่อนข้างที่จะโหดนะครับ รู้สึกวงเนี้ยเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนดูดิ โอ้ my god ดึงมากินนะครับทุกคนแล้วก็ตายไปเลย เรียบร้อยครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ wave 28 แล้วนะครับทุกคน ผมนะครับก็สามารถอัพขั้นต่อไปได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 25,000 อัพเลยนะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับเลเวล 6 ก็คือ max แล้วนั่นเองนะครับทุกคน โอ้ พออัปเกรด max นะครับ damage อยู่ที่ 550 ระยะ 80 cooldown 0.25 นะครับ ผมรู้สึกว่ามันดึงมากินตลอดเลยนะครับทุกคนดูดิ เนี่ยเห็นปะ มันดึงแบบดึงจับมากินจับมากินอ่ะ เฮ้ย จับมากินเสร็จจับกินต่อ ตัวมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับทุกคน ดูดิครับ โอ้ my god เดี๋ยวเรานะครับ ลองทำการกดลูกไฟนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มาลองกดพร้อมกันเลยครับ ชุบ อ้าวทุกคนมันกดไม่ได้อ่ะ อ๋อ หรือว่ามันต้องอยู่ในระยะของมันหรือเปล่า แต่ผมไม่สามารถวางได้อะสิทุกคนเนี่ยเห็นปะ โอ้ my god ตัวมันใหญ่เกิน อุ๊ย ตรงนี้วางได้ เอ้า วางได้ นี่ไงเขียวอยู่ แต่มันวางแล้วมันไม่มาให้อ่ะทุกคน <laughs> ผมว่ามาแล้ว โอเคทุกคน ผมขอทำการอัพให้เต็มเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ทุกคนผมเข้าใจแล้ว คือตัวเนี้ยมันเป็นแบบ slow ไฟนะครับทุกคน โอ้ มันเป็น slow ไฟ เห็นไอสีเหลืองๆตรงนี้ไหมครับทุกคน มันเป็นการ slow burn ไฟนั่นเอง ผมนึกว่ามันเป็นแบบ AOE ไม่ใช่นะครับ AOE คือวงของมันเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือวง slow ไฟนั่นแหละ ประมาณนี้เลยดูดิทุกคนค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับตัวนี้เรามาอัพให้ตันเลยโอเคทุกคนมาอัพเลยตอนนี้เวลตันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดกันดูนะครับทุกคนปึ๊บ โอ้พอกดปึ๊บนะครับ บวก cooldown 50% คืออะไรอะ มันคืออะไรวะทุกคนบวก cooldown ผมไม่เข้าใจคำว่าบวก cooldown อะครับทุกคนก็คือมันลด cooldown เหรอใช่ไหม ใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละ ลด cooldown แต่ว่าระยะ cooldown มันยังอยู่นี่ ยังไม่ค่อยเข้าใจทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคทุกคนตอนนี้ผมสามารถกดอัพเอ้ยไม่ใช่กด skill ได้แล้วนะครับเรามาลองกด skill กันเลยนะครับ พอกดปุ๊บ มันให้แต่ตัวเองเหรอ อ๋อทุกคนมันดึงมา2ตัวทุกคนเห็นปะคือ cooldown นี้มันอยู่ตลอดเลยนะครับเห็นปะมันดึงมาเยอะมากเลยนะครับตะกี้นะครับมันดึงมาแค่ตัวเดียวแต่ผมเห็นตะกี้นะครับมันดึงมา2ตัวตีเลย โอ้อย่างนี้นี่เองทุกคน ดึงทีละ2ตัวมาตี โอเคครับ ตุ๊บโอ้ยดึงไม่มาดึงไม่มาดึงมา เรียบร้อยครับ เข้าใจแล้วเข้าใจตัวนี้แล้วซึ่ง buff นี้นะครับมันใช้ได้เฉพาะ Upgraded Titan DrillDragon นั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยตัวฟาร์มเงินนะครับสามารถใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้แหละซึ่งตอนนี้ผมอยากวางตัวนี้มากเลยครับทุกคนแต่มันไม่มีที่วางเลยอะดิ วางได้แค่ที่เดียวอะทุกคนดูดิแล้วผมไม่สามารถวางได้เลย ถึงตัวโหดก็เถอะแต่ตัวใหญ่เกินไปนะไม่มีที่วางเลยนะ จริงๆซึ่งตอนนี้นะครับ wave ที่49แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ไหนๆแล้วเราก็วางตัวนั้นไม่ได้ละเรามาวางตัวนี้แล้วกันกินเลเซอร์นะครับทุกคน นี่วางไปเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็สิ้นสุดการวางกินเลเซอร์แล้ว นี่ <laughs> เราก็มารอวางตัวนี้ซึ่งมันวางไม่ได้ต้องหาที่วางด้านหลังเหรอ เผื่อมันหลุดใช่ไหมอ่ะวางด้านหลังไปเลยนะครับ นี่จุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยเผื่อหลุดเผื่อหลุดตอนนี้นะครับ wave ที่50แล้วนั่นเองนะครับทุกคนมาดึงบอสมากินหน่อยดึงบอสมากินหน่อยอย่าให้ผ่านไปอย่าให้ผ่านโอเคทุกคนและตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวตัว Upgraded Titan DrillDragon นั่นเองนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยบ๊ายบาย